จนล่าสุดค่ะผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรนะคะถึงขั้นต้องลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยเมียนมาหลังจากที่กองทัพปลดปล่อยชาติกะเหรี่ยงหรือว่า เค เอ็น แอล เอ มีการบุกโจมตีเพื่อหวังจะยึดฐานทหารเมียนมาค่ะแล้วทำให้ล่าสุดนั้นมีผู้อพยพข้ามแดนมายังฝั่งไทยเพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าร้อยสี่สิบห้า คนแล้วค่ะ พลตรีไมตรีชูปรีชาผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรค่ะเดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์เข้าไปติดตามสถานการณ์การสู้รบระหว่างกองกำลัง เค เอ็น แอล เอ ที่นำกำลังเข้าโจมตีทหารเมียนมาอย่างต่อเนื่องบริเวณฐานปูลูตู่ค่ะห่างจากแนวชายแดนไทยเพียง แปดร้อย เมตรเท่านั้นคืออยู่ตรงข้ามบ้านหนองบัวตำบลแม่อุสุอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะคะแล้วก็ฐานแจเปี่ยวโกงห่างจากแนวชายแดนไทย หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านแม่ลอตำบลท่าสองยางอำเภอท่าสองยางนั่นเองค่ะคือทางผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรลงไปเนี่ยก็คือไปดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนที่อยู่อาศัยตามแนวชายแดนนะคะพร้อมกันนี้ก็มีการวางกำลังสกัดกั้นเพื่อป้องกันการรุกล้ำอธิปไตยของกองกำลังติดอาวุธต่างชาติด้วยซึ่งจากสถานการณ์การสู้รบค่ะส่งผลให้มีผู้หนีภัยจากการสู้รบจากเมียนมาข้ามมายังฝั่งไทยแล้วกว่า ห้าร้อย คนที่อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวจำนวนสองแห่งด้วยกันนะคะได้แก่แห่งแรกคือพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวบ้านหนองบัวตำบลแม่อุสุอำเภอท่าสองยางมีอยู่จำนวน ห้าร้อยสิบ คนค่ะกับที่เหลืออีก หกสิบห้า คนจะอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวที่บ้านแม่ลอตำบลท่าสองยางอำเภอท่าสองยางนะคะโดยมีเจ้าหน้าที่ทหารจากหลากหลายหน่วยงานค่ะเข้ามาดูแลความปลอดภัยอำนวยความสะดวกในการช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมค่ะทั้งนี้ทางผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรก็ได้มอบสิ่งของมีอาหารเสื้อผ้าและเครื่องใช้อุปโภคบริโภคให้กับหน่วยงานที่มีการช่วยเหลือรวมทั้งได้ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการช่วยเหลือผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาตามหลักมนุษยธรรมต่อไปด้วยค่ะ